พวกเราอยู่ในบ้านในเรือน อยู่ที่ไหนๆก็ตาม ถ้ามีห้องพระ เราก็เข้าไปกราบพระในห้องพระ เป็นวันพระหรือเป็นวันอาทิตย์ หรือว่าก่อนหลับก่อนนอน เราจะนั่งภาวนา แต่ละวันบางทีจิตใจปั่นป่วนก็มี จิตใจสบายๆก็มี ก็เข้าห้องพระไปนั่งภาวนา จิตใจจะได้รับความสงบได้ง่าย ทำใจให้นิ่ง ดูสาเหตุแห่งการปั่นป่วนเพราะอะไร เราเข้าไปแล้วก็กราบพระอยู่ในมุมสงบ อรหัง สวากขาโต สุปฏิปันโน แต่ถ้าบ้านไม่มีห้องพระ ก็กราบไปทางหมอนก็ได้ พระคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกอนูของอากาศ เรากราบพระพุทธเจ้า กราบที่เมืองไทย เรากราบไปพุทธคยาประเทศอินเดีย เราก็ยังกราบถึงได้ เพราะใจเราถึง ใจเราถึงเสียอย่าง เรากราบที่ไหนก็ถึงหมด แล้วก็กราบพุทโธ ธัมโม สังโฆ อรหัง สวากขาโต สุปฏิปันโน นะโมตัสสะ เราสวดได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้นแหละ พอสวดจบเพียงแค่นี้ เราก็แผ่เมตตา อย่าลืม อย่าได้ขาดนะ นึกในใจ ทำใจให้นิ่ง และก็แผ่เมตตาในใจ ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่น สัตว์อื่น วิญญาณอื่น ดวงใจทุกดวงใจ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกดวงใจด้วยเถิด นึกในใจคือแผ่เมตตาครอบจักรวาล เมื่อเราแผ่เมตตาจบแล้ว เราก็นั่งขาขวาทับขาซ้าย จากนั้นก็ประนมมือขึ้นระหว่างอก ไหว้ครูซะก่อน คือไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พอประนมมือขึ้นแล้วก็พุทโธนึกในใจนึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะการภาวนาไม่ใช่เราคิดได้คิดทำนะ ไม่ใช่หลวงพ่อเป็นผู้แนะแนวแนะนำ ไม่ใช่แนวคิดของหลวงพ่ออินนะ หลวงพ่ออินก็เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแนะแนวแนะนำให้อย่างพุทธบริษัทของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราเมื่อจะนั่งภาวนาเราต้องนึกถึงพระพุทธเจ้า พุทโธ ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง เป็นผู้มีเมตตาต่อโลกวัฏสงสาร เราจะได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ จะทำจิตใจของเราให้สงบ ทำให้จิตใจของเรานิ่ง ธัมโม พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สังโฆ ก็คือพระสงฆ์สาวกที่ได้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาประกาศมาเผยแผ่ เอามาแนะนำให้พวกเราประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี่ก็คือพระสงฆ์เป็นผู้แนะนำ เราก็พุทโธธัมโมสังโฆสามจบ จากนั้นเอามือลง พอเอามือลงกำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กำหนดดูลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ให้มันคิดไปอย่างอื่น ถ้ามันคิดไปทางอื่นก็บังคับให้มาอยู่กับพุทโธ ข้าพเจ้าจะนั่งเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที วันหนึ่งเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะนั่งภาวนาเพียง สิบ นาทีให้อยู่กับตัวเองไม่ได้หรือ หรือบังคับไม่ให้จิตใจปรุงฟุ้งไปทางอื่นอยู่กับพุทโธ นี่แหละ ถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนี้ทุกวันนะ หรืออย่างน้อยก็ทุกอาทิตย์ ทุกวันพระ อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าได้ทุกวันก็ยิ่งดี จิตใจเข้าสู่ความสงบนิ่ง พอจิตใจเข้าสู่ความสงบ เป็นคณิกะสมาธิ เป็นอุปจาระ เป็นสมาธิ จิตใจนิ่ง จิตใจสบาย จิตใจมีความสุข พระธรรมคำสั่งสอนของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก จากพระธรรมเทศนาสังเวชนียกถา พิธีบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่ไสว สุวโจ แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด